คุณผู้ชมคะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงสถานการณ์ของการสู้รบในอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะคะนำมาสู่เหตุการณ์ความสูญเสียและผู้บริสุทธิ์จำนวนไม่น้อยเรื่องนี้ฟังดูมันอาจจะไกลตัวกับประเทศไทยแต่เมื่อมีแรงงานไทยที่ประสบเหตุอยู่ที่นั่นทำให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงขยายวงกว้างมากขึ้นและถูกตั้งคำถามถึงการช่วยเหลือทั้งในระยะสั้นเรื่องของการสื่อสารรวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตสวัสดิการของแรงงานไทยในต่างแดนด้วยนะคะถ้าเราพูดถึงอิสราเอลต้องยอมรับว่าเป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งนะคะที่รับแรงงานไทยเข้าไปทำงานอยู่ที่นั่นถ้าพูดถึงเรื่องของเงินเรื่องของงานค่าตอบแทนที่คุ้มค่าการการันตีเงินเป็นก้อนที่สามารถส่งต่อไปถึงครอบครัวได้นี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะที่คนไทยหลายๆคนยอมเสี่ยงชีวิตที่จะไปทำงานในต่างแดนเพื่อผลตอบแทนและชีวิตที่ดีขึ้นค่ะแต่มันคงจะดีกว่านี้เราชวนกันคิดแบบนี้ว่าถ้าแรงงานไทยมีโอกาสและมีทางเลือกใหม่ๆที่จะสามารถทำงานได้ในบ้านเกิดของตัวเองและสามารถอยู่กับครอบครัวได้กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยนะคะแต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นมาคู่ขนานแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าในช่วงเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าแรงงานไทยเองจะมองหาโอกาสดีๆทำงานตามศักยภาพตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนกันเชียวในช่วงนี้ที่ไทยเองก็ไม่สามารถผลิตแรงงานที่มีทักษะมีศักยภาพที่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดได้เลยนะคะ ประเด็นนี้ค่ะสอดคล้องกับความเห็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยระบุเอาไว้ในเสวนาวิชาการเรื่องของคนในงานบอร์ดซิมโพเซียมสองพันยี่สิบสาม
หากท่านใดมีคำถามหรือต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะ
ได้กล่าวถึงภาพรวมของระบบแรงงานและเศรษฐกิจไทยว่า
Sector บอกเอ้ยตอนนี้มันไม่ใช่โจทย์มันไม่ใช่เรื่อง
แรงงานไทยมีทางเลือก ที่มากกว่าในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าตลาดแรงงานไทยปัจจุบันมีปัญหาเรื่องทักษะแรงงานที่ไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ
take off แล้ว โจทย์ตอนนี้
ตัวอย่างเช่นบางกลุ่มจบปริญญาตรีแต่ได้รับค่าจ้างเทียบเท่าระดับมัธยมค่ะกลุ่มแรงงานที่มีอายุน้อยแต่ว่าการศึกษาสูงกลับว่างงานมากกว่ากลุ่มอื่นในขณะที่หัวหน้ากลุ่มงานวิจัยสถาบันเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรมองว่าไทยเองมีจำนวนแรงงานการศึกษาสูงมากขึ้นแต่โอกาสในการจ้างงานนั้นไม่ได้ขยับตัวตามไปด้วยซึ่งถ้าจะแก้ไขได้ต้องทำสองวิธีก็คือเพิ่มพื้นที่พัฒนาทักษะแรงงานและรัฐบาลต้องสร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนจากต่างประเทศให้ได้ค่ะ
คือคนทักษะของเรายังไม่ดีหรือเปล่าก็ใช่ ข้อสองก็คือว่าเรายังไม่มี critical mass ของแรงงานทักษะสูงหรือเปล่าก็ใช่เราก็ยังมีน้อยแล้วก็ถามว่าแล้วปัจจัยอื่นๆเราเป็นยังไง คือปัจจัยถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะดูเรื่องการพัฒนาทาง ไอ ซี ที หรือว่าทางโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินเนี่ยก็ดูดีขึ้นแต่ว่าดูปัจจัยตัวที่เราต่ำกว่าประเทศอื่นจริงๆเนี่ยนอกจากเรื่องคุณภาพของ ของคนนะคะ เรื่องทุนมนุษย์ก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องคุณภาพของรัฐ ซึ่งก็จะมีตัวแปรย่อยต่างๆ ทั้งเรื่องคุณภาพของตัวกฎหมายการบังคับใช้ การส่งเสริมการแข่งขัน การคุ้มครองลิขสิทธิ์ทางปัญญา รวมถึงเรื่องคอร์รัปชันด้วยค่ะ ตัวทุนมนุษย์เนี่ยมันมันโดนพัฒนามาตั้งแต่ช่วงเด็กแล้ว ถ้าเราดูว่าในงานศึกษาต่างประเทศที่ดูรายได้ทั้งชีวิตของคนทำงานเนี่ย จริงๆ ปัจจัยที่กำหนดเนี่ยมันโดนกำหนดมาแล้วตั้งตั้งแต่ก่อนอายุ สิบแปด นะคะ คือจะมา up skill re skill ก็ก็คงพอทำได้บ้าง แต่จริงๆ ถ้าอยากเน้นก็คือก็คงต้องไปพัฒนาระบบการศึกษาระบบโรงเรียนตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะ